สิ่งที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จในวันนี้นะครับ ในวันพรุ่งนี้มันอาจจะกลายเป็นสิ่งที่ทำให้คุณประสบความล้มเหลวก็ได้ นี่คือสารคดีนะครับ documentary อันหนึ่งที่ดีมากๆนะครับ มีชื่อว่า The Lost Interview เป็นบทสัมภาษณ์ของ Steve Jobs ครับ ก่อนที่เขาจะโด่งดัง เขาพูดไว้ในวันที่เขาโดนไล่ออกจาก Apple ครับ มีหลายเรื่องราวนะครับที่เราสามารถเรียนรู้จาก documentary นี้ได้ วันนี้เป็นหนึ่งในนั้นครับ ผมจะเอามาเล่าให้ฟังว่าทำไมปัจจัยที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ ในวันพรุ่งนี้มันอาจจะเป็นตัวเดียวกันที่ทำให้คุณล้มเหลวก็ได้ สวัสดีครับ ผม NopPongsatorn นะครับ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนอกห้องเรียนธุรกิจ เพราะปกติแล้วเวลาที่ผมสอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเนี่ย เราก็จะสอนให้นักศึกษาเอาความรู้ไปเข้าห้องสอบใช่ไหมครับ แต่วันนี้ครับเราเชื่อว่าความรู้ธุรกิจดีๆ แล้วก็มุมมองของคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ย มันไม่ควรจะอยู่แค่ในห้องเรียนหรือว่าในกระดาษข้อสอบนะครับตอนนี้เราอยู่ในซีรีส์ของเรื่องการถอดบทเรียนจากบุคคลที่ประสบความสำเร็จระดับโลกนะครับ ในตอนก่อนหน้านี้ผมเคยเล่าให้ฟังไปว่าหลายครั้งครับเราทำดีแทบตายแต่ว่าไม่มีคนจำครับหรือว่าเขาจำเราไปแบบผิดๆครับจำในเรื่องที่ไม่ดีของเรา ถ้าเราอยากให้โลกจำไปยังไงเราต้องเลือกเองนะครับเรื่องนี้คือประวัติของคุณอัลเฟรดโนเบลผู้ก่อตั้งรางวัลโนเบลครับถ้าใครสนใจและยังไม่ได้ฟังนะครับจบคลิปนี้อย่าลืมไปฟังกันได้ก่อนไปฟังนะครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับคุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนทุกวันครับเรื่องราวของวันนี้ครับผมได้มาจากสารคดี documentary ที่มีชื่อว่า The Lost Interview ซึ่ง The Lost Interview เนี่ยครับเป็นบทสัมภาษณ์บทหนึ่งนะครับของรายการโทรทัศน์ยุคนั้นครับที่สัมภาษณ์ Steve Jobs ไว้ในวันที่เขาถูกไล่ออกจาก Apple เท้าความกันนิดนึงนะครับว่าทำไม Steve Jobs ถึงถูกไล่ออกจาก Apple ได้คือผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยรู้อยู่แล้วนะครับว่า Steve Jobs คือผู้ก่อตั้ง Apple ใช่ไหมครับก็คือเป็น ซี อี โอ แล้วก็ผู้ร่วมก่อตั้งของบริษัท ทีนี้หลังจากนั้นครับหลังจากที่ Steve Jobs ทำธุรกิจไปสักพักหนึ่งนะครับ Steve Jobs ก็มองเห็นครับว่าธุรกิจของตัวเองเนี่ยเริ่มใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ต้องมีทั้งเรื่องของบริหาร และก็เรื่องของการสร้างนวัตกรรมใช่ไหมครับก็คือฝ่าย อาร์ แอนด์ ดี ครับนั่นก็คือ Research and Development โดยที่ Steve Jobs เนี่ยครับเขาเป็นคนที่มีความคลั่งไคล้นะครับแล้วก็หลงใหลในเรื่องของนวัตกรรมและก็เทคโนโลยีอยู่แล้วเขาก็เลยขอให้ตัวเองเนี่ยไปอยู่ในฝ่ายวิจัยครับนั่นก็คือผลิตสิ่งของใหม่ๆครับผลิตนวัตกรรมใหม่ๆออกมาให้ Apple โดยที่เขาก็เลยมองว่าจะไปหาจ้าง ซี อี โอ คนหนึ่งที่เป็นคนมีประสบการณ์นะครับมาบริหารบริษัท Apple ณ เวลานั้นครับวันที่ Steve Jobs มองหา ซี อี โอ สักคนหนึ่งตอนนั้นประวัติศาสตร์อเมริกาครับกำลังจารึกชื่อบุคคลหนึ่งไว้นั่นก็คือจอห์นสกัลลีหรืออัจฉริยะเป๊ปซี่เหตุผลที่เขาได้ชื่อว่าอัจฉริยะเป๊ปซี่นะครับนั่นก็เป็นเพราะว่าจอห์นสกัลลีเนี่ยเป็นคนที่บริหารบริษัทเป๊ปซี่นะฮะแล้วก็สามารถที่จะทำให้เป๊ปซี่เนี่ยเข้ามาต่อกรกับโคคาโคล่าได้ทั้งๆที่ตอนแรกเป๊ปซี่เป็นแค่บริษัทเล็กๆนะครับโดยแคมเปญที่ทำให้เป๊ปซี่เนี่ยดังที่สุดในเวลานั้นเลยนะครับนั่นก็คือแคมเปญที่มีชื่อว่า Quality Quantity และเป็นภาษาไทยนั่นก็คือดีมากมากดีนะครับหลายคนอาจจะยังจำโฆษณานี้กันได้ก็คือเป๊ปซี่ในช่วงแรกๆครับทำการตลาดโดยการที่พยายามจะบอกว่าตัวเองนั้นดีเหมือนโคคาโคล่าครับและก็ได้มากกว่าโคคาโคล่านั่นเอง นี่คือเหตุผลนะครับที่จอห์นสกาลีกลายเป็น ซี อี โอ หนุ่มไฟแรงที่สุดในประเทศสหรัฐอเมริกา Steve Jobs ครับได้ยินดังนี้ก็เลยไปเชิญจอห์นสกาลีเข้ามาเป็น ซี อี โอ ของ Apple และก็หลายคนเนี่ยน่าจะเคยได้ยินใช่ไหมครับประวัติของการเชิญจอห์นสกาลีที่เป็นประโยคทองประโยคแห่งประวัติศาสตร์เลยนะครับนั่นก็คือ Steve Jobs ไปชวนจอห์นสกาลีว่าคุณอยากจะขายน้ำอัดลมผสมน้ำตาลไปจนตายหรือว่าอยากจะมาเปลี่ยนโลกด้วยกันจอห์นสกาลีครับก็เลยตกปากรับคำนะครับแล้วก็รับเข้ามาเป็น ซี อี โอ ของ Apple ทีนี้ครับด้วยความที่จอห์นสกาลีเป็นคนที่เป็นผู้บริหารครับหน้าที่เขาคือบริหารให้บริษัทมีกำไรสูงสุดเขาก็เลยมองว่าฝ่ายหนึ่งครับที่เป็นฝ่ายที่สิ้นเปลืองงบประมาณของบริษัทที่สุดเลยเนี่ยก็คือบริษัท อาร์ แอนด์ ดี ครับนั่นก็คือ Research and Development ของ Steve Jobs เพราะตอนนั้น Steve Jobs พยายามทำอุปกรณ์ตัวใหม่อยู่ครับที่มีชื่อว่า Macintosh แล้วก็เปลืองงบประมาณของบริษัทมากๆในขณะที่ตอนนั้นครับ Apple มีสินค้าที่ขายดีอยู่แล้วนั่นก็คือ Apple ทู ครับทำให้หลังจากนั้นครับมีการโหวตในบอร์ดบริหารนะครับบอร์ดผู้ถือหุ้น ว่าจะไล่ Steve Jobs ออกครับเพราะว่าเป็นคนที่ทำให้บริษัทเนี่ยน่าจะไม่กำไรพอเรื่องเป็นอย่างนั้นครับ Steve Jobs ก็เลยถูกไล่ออกมานะครับจาก Apple นี่คือที่มานะครับว่ารายการทีวีแห่งนี้ก็เลยอยากจะไปสัมภาษณ์ Steve Jobs ครับว่าเขามีความคิดเห็นยังไงต่อเรื่องธุรกิจของโลกใบนี้เหตุผลที่มันได้ชื่อว่า Lost Interview ก็เพราะว่าเทปรายการนี้ครับมันหายไปฮะก็คือหลังจากที่ถ่ายทำเสร็จนะครับ on air เสร็จก็ปรากฏว่าสมัยนั้นเป็นโทรทัศน์นะครับเทปมันก็ถูกเก็บไว้ที่กองใช่ไหมครับแล้วก็ไม่เคยเอามาเผยแพร่ที่ไหนครับคนที่ได้ดูก็เป็นแค่คนที่ได้ดูวิดีโอตอนนั้นที่มันอยู่บนทีวีเท่านั้นเองแต่ปรากฏว่าหลังจากที่ผ่านมาหลายสิบปีครับหลังจากที่ Steve Jobs เสียชีวิตไปแล้วนะครับก็นานมากนะฮะปรากฏว่าในกองถ่ายนี้ครับก็มาเคลียร์ของครับแล้วก็ปรากฏว่าไปเจอเทปนี้นะครับซึ่งเทปนั้นคือถ่ายตั้งแต่สมัย Steve Jobs ยังไม่ดังครับก็เห็นว่านี่คือ Steve Jobs ก็เลยลองเอากลับมาเปิดดูนะครับแล้วก็เอามาเผยแพร่ให้พวกเราฟังในปัจจุบันนี่แหละครับซึ่งวิดีโอนี้นะครับเป็นความยาวประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะครับแต่ว่าใจความสำคัญเนี่ยมีหลายประเด็นนะครับผมอยากจะค่อยๆเอามาทยอยเล่าแต่วันนี้ครับประเด็นที่ผมคิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะได้เห็นภาพกันมากที่สุดเลยก็คือ Steve Jobs พูดถึงเรื่องของการสร้างนวัตกรรมไว้ครับ Steve Jobs ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับว่าบริษัทต่างๆระดับโลกเนี่ยเหตุผลที่เข้ามาระดับโลกได้เป็นเพราะว่าเขาบังเอิญโชคดีครับมีนวัตกรรมหรือมีอะไรที่มันล้ำหน้ากว่าคนอื่น Steve Jobs ยกให้ฟังนะครับว่าอย่างเช่น Xerox เนี่ยก็เป็นบริษัทที่บังเอิญไปลงทุนกับงานวิจัยของนักวิจัยคนหนึ่งครับในมหาวิทยาลัยแล้วก็สามารถที่จะเอาเรื่องนั้นนะครับมากลายเป็นเครื่องปริ้นได้ทันทีที่ Xerox นะครับผลิตเครื่องปริ้นตัวนี้ได้สำเร็จนะครับสมัยนั้นมีแต่การพิมพ์ด้วยกระดาษคาร์บอนครับถ้าเราจำได้นะกระดาษคาร์บอนเหมือนกับสลิปเงินเดือนหรือว่ากระดาษที่มันมีสองชั้นนะครับแล้วก็ใช้ความร้อนพ่นเข้าไปแล้วเราก็ต้องฉีกด้านหน้าออกมาเพื่อที่จะเห็นตัวอักษรข้างในใช่ไหมครับอันนั้นคือกระดาษคาร์บอนครับ วันที่ Xerox นะครับสามารถเปิดตัวเครื่องปริ้นได้เนี่ยกระดาษคาร์บอนฮะกลายเป็นของโบราณทันทีไม่จำเป็นต้องใช้อีกต่อไป แต่ประเด็นก็คือ Xerox ครับก็จะพยายามเติบโตมาเรื่อยๆจากยอดขายของเครื่องปริ้นตัวเองตัวนั้นครับโดยที่ไม่ได้เอะใจเลยว่าจริงๆแล้วที่บริษัทของตัวเองเนี่ยก้าวขึ้นมาเป็นชั้นนำระดับโลกได้ เป็นเพราะว่าเขาลงทุนกับเทคโนโลยีในสมัยตอนตั้งต้นตอนนั้นไป เทคโนโลยีตรงนั้นออกดอกออกผลให้เขาสามารถมีกำไรจนทุกวันนี้ แต่ Xerox ครับกลับมองว่าตอนนี้ครับนี่คือห่านทองคำของบริษัท เขาใส่เงินนะครับทุกงบประมาณทุกบาททุกสตางค์ครับในการเอาไปให้กับฝ่ายขายและก็ฝ่ายการตลาด แต่ไม่สนใจเรื่องฝ่าย Research and Development เลยฮะ ลองจินตนาการตามผมง่ายๆนะครับ ถ้าสมมุติว่าผมเป็นซีร็อกนะครับ มีผู้บริหารสองคนครับ คนหนึ่งคือฝ่ายขาย คนหนึ่งคือฝ่ายวิศวกรใช่ไหมฮะ แล้วก็คนหนึ่งขอเงินไปร้อยล้านนะครับ บอกว่าจะเอาไปเปิดตลาดให้ จะเอาไปทำการตลาดเพิ่ม ให้ผมขายได้พันล้าน อีกฝ่ายหนึ่งครับ ฝ่ายวิศวกรบอกว่าขอเงินไปร้อยล้าน จะเอาไปวิจัยผลิตภัณฑ์ใหม่ ซึ่งวิจัยออกมาแล้วเนี่ย ก็อาจจะเป็นของสักสิบชิ้น ยี่สิบ ชิ้น ซึ่งไม่รู้ว่าจะขายได้ไหมในอนาคตนะครับ คุณคิดว่าสองคนนี้ครับ ใครที่ปลายปีน่าจะได้ผลงานดีกว่ากัน ก็น่าจะเป็นฝ่ายขายใช่ไหมฮะ พอเป็นอย่างนั้นเสร็จนะครับ คุณคิดว่าหลังจากนั้นสมมติผมหมดวาระที่ซีร็อกแล้ว ผมจะแต่งตั้งใครครับ ขึ้นมาเป็น ซี อี โอ คนต่อไป คนที่มีผลงานดีเยี่ยมทำให้บริษัทมียอดขายเป็นหลักพันล้านหลักหมื่นล้าน หรือวิศวกรที่คิดของใหม่มาปีละสิบยี่สิบอย่าง แต่ว่าขายได้บ้างไม่ได้บ้างฮะ ก็น่าจะเป็นคนนี้ใช่ไหมครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับบริษัทซีร็อกสมัยนั้นนะครับ Steve Jobs ก็เลยให้ข้อคิดครับ แล้วก็เตือนเอาไว้อย่างหนึ่งว่า สิ่งที่เคยเป็นปัจจัยที่ทำให้เราประสบความสำเร็จในอดีต อาจจะเป็นตัวเดียวกับที่ฆ่าเราครับทำให้เราเนี่ยประสบความล้มเหลวในอนาคตก็ได้ เหมือนอย่างเช่นตอนที่จอห์นสกัลลี่ครับ อัจฉริยะเป๊ปซี่เข้ามาบริหาร Apple Steve Jobs ครับวันนั้นพูดจิกกัดจอห์นสกัลลี่ว่าอย่างนี้ครับสำหรับจอห์นสกัลลี่เนี่ยผู้ที่มาจากบริษัทเป๊ปซี่เขาไม่เข้าใจเรื่องนวัตกรรมเลยครับเขาแค่ผลิตน้ำหวานใส่น้ำตาลแล้วก็อัดแก๊สเท่านั้นจอห์นสกัลลี่เนี่ยแค่เปลี่ยนขวดจากขวดแก้วเป็นขวดพลาสติกได้นั่นก็เรียกว่านวัตกรรมสูงสุดในชีวิตเขาแล้ว หลังจากนั้นหลายปีนะครับถึงแม้ว่า Lost Interview จะจบไปนานแล้วครับแต่ว่าความเป็นจริงประวัติศาสตร์โลกเราครับได้จารึก Steve Jobs อีกครั้งหนึ่งในวันที่ Apple เข้าถึงจุดต่ำสุดครับเพราะว่าพยายามขายแต่เครื่อง Apple ทู ครับ แล้วก็ขายดิบขายดีนะครับ แต่พอวันเวลาผ่านไปมันขายไม่ดีนะสิครับ ถ้าหลายคนนึกไม่ออกนะครับว่าทำไมถึงขายไม่ดีได้ ก็จินตนาการตามนี้ครับ สมมุติประมาณ สิบ ปีที่แล้วเนี่ย ผมขาย ไอโฟน สี่ ให้คุณ คุณอยากได้ไหมฮะ โอ้อยากได้ถูกไหมฮะ แต่สมัยนี้ครับผมขาย ไอโฟน สี่ ให้คุณ คุณยังอยากได้ไหมครับมันไม่อยากได้แล้ว เพราะเรื่องพวกนี้ครับ นวัตกรรมมันเปลี่ยนไปทุกวัน เทคโนโลยีมันก้าวหน้าขึ้นทุกวัน จอห์นสกัลลี่พยายามขายแต่ของเก่าๆ ขายของที่คิดว่าเป็นห่านทองคำทำกำไรได้ แล้วก็ไม่สนใจเรื่องการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเลย สุดท้ายครับ Steve Jobs ก็เลยถูกซื้อตัวกลับไปอยู่ที่ Apple นะครับ เพื่อที่จะบริหาร Apple และ Apple ก็กลายเป็นบริษัทที่มีมูลค่าสูงสุดในโลกอย่างทุกวันนี้ได้เชื่อว่าเรื่องนี้นะครับน่าจะให้ข้อคิดแล้วก็บทเรียนพวกเราไปหลายอย่างเลยนะครับ แล้วก็สำหรับหัวข้อต่างๆในเรื่อง The Lost Interview เนี่ยยังมีอีกหลายเรื่องเลยนะครับที่ผมคิดว่าเราเอามาเป็นประเด็นที่เอามาพูดคุยกันได้ ตอนนี้ครับนบกำลังคิดว่าจะมีซีรีส์เรื่องใหม่ที่จะได้ทัชกับพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามกันนะครับรู้จักกันมากขึ้น โดยให้ทุกคนครับสามารถปรึกษาปัญหาธุรกิจทั้งบริษัทของคุณเอง หรือว่าบริษัทที่คุณกำลังทำงานอยู่ได้ ใครที่สนใจนะครับก็เข้าไปดูใน Facebook Page NopPongsatorn ผมเขียนรายละเอียดไว้แล้วก็ปักหมุดโพสต์ไว้ในโพสต์บนสุด หรือว่าเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้นะครับใน description แล้วก็ในคอมเมนต์ของ YouTube นี้เช่นกันครับ ฉะนั้นตอนนี้นะครับอย่าลืมฝากกด subscribe แล้วก็กดติดตาม YouTube ช่อง NopPongsatorn กันไว้ด้วย คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆแบบนี้ที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังอีกครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์คลิปวิดีโอนี้แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆคุณด้วย เพื่อนๆคุณที่อาจจะกำลังอยากทำธุรกิจ หรือกำลังติดกับดักตัวนี้ครับตัวเดียวกันกับที่ Steve Jobs เคยติดอยู่ในอดีต เขาจะได้มีไอเดียเอาไปปรับประยุกต์ใช้กันครับ ถ้าใครอยากให้ผมเล่าเรื่องไหนให้ฟัง และก็อยากให้มาแชร์เรื่องของใครที่ประสบความสำเร็จ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะหาโอกาสมาเล่าให้ฟัง และสำหรับวันนี้ผมไปแล้ว สวัสดีครับ
ถ้าหากว่าคุณชอบฝาก Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ ตอนใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกัน และก็ฝากกดไลค์และอย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้ผมไปแล้ว อย่าลืมเข้ามาเก็บอาหารสมองกันทุกสัปดาห์กับผม NopPongsatorn สวัสดีครับ